กิติกรไหทองคำ
ฟิวกิติกรไหทองคำสวัสดีครับ สำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง14 15คนตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปางหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ โอ้ยระว่าคนงามจังว่าระโอ้ยคนงามอยากสิตามไปฮอดเพื่อนสารสีได้บ่สีได้บ่สีไปถามจอจอขอเจ้าสิว่าจังใดไอมีใจจริงนั่นตามฝันนั้นบ่ห้างหายความเบิดสู้ยังวังสั่งและแม่นอีหลีใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบังออนเลยนะจะรักจนชั่วชีวะจะรักจนชั่วชีวะสุดปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย คนงามเมืองขอนแก่นขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ผู้สาวสำน้อยเจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง14 15คนตาน่ารักน่าชังเป็นบุญปังหลังที่มาได้เจอแม่คุณ มักผู้สาวสำน้อยได้แต่เฝ้าคอยเมียงมองเนื้อนิ่มละมุน ใจนี้พี่กลัวจะไม่มีบุญไม่ได้แม่คุณเป็นแฟนคงแสนเศร้าใจ อ้าว โอ้ยระว่าคนงามจังว่าระโอ้ยคนงามอยากสิตามไปฮอดเพื่อนสารสีได้บ่สีได้บ่สีไปถามจอจอขอเจ้าสิว่าจังใดไอ้มีใจจริงนั่นนะตามฝันนั้นบ่ห่างกายพร้อมเบิดสู้ยังวังสั่งและแมนอีหลีอ้าวใจดีใจนี้แน่นอนเฮ้ยใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลักหลอนบังออนเลยนะจะรักจนชั่วชีวะจะรักจนชั่วชีวะสุดปรารถนาน้องมาเคียงกันจะไม่รักใครคนไหนอีกเลยจะไม่รักใครที่ไหนอีกเลย ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ ด้านนี้ขอมือหน่อยได้ไหมครับอ้าว ฟิวกิติกรนะครับไหทองคำรายงานตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเพลงนี้มอบให้สาวสวยๆด้านหน้าเวทีทุกท่านภาษาอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดๆมา น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ยังเต่งยังตึงตึงตังและน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วเท่าไหร่กันเนี่ย30ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน50แล้วแม่ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ50ดูสิยังสวย โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว50ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30แล้วฟันมาแท้โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิ ยังสวย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะวันนี้ฟิวกิติกรไหทองคำรายงานตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งขอเสียงกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห
เป็นพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่ง
ครับ
นามว่าฟิวกิติกรมีผลงานอยู่
ครับ ครับก็
หน้า จอ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นพระเอกละครจากวงทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ใครที่ติดตามชมเขาเรียกว่าเป็นละครช่อง7ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง
ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไผเคยเห็น
ชัยเชษฐ์นะ
ชัยเชษฐ์อันนี้พระเอกเลยนะไม่ใช่ตัวแบบตัวสำรองนะไม่ใช่แบบว่าตัวโกงนะ
ครับ ครับ
เหาะได้ ไม่มีดาบกายสิทธิ์
ใช่เอาในที่นี้มีใครเป็นแฟนละครช่อง7ขอมือหน่อยได้ไหมครับขอมือแฟนละครช่อง7หน่อยแล้วโอ้ยขอบคุณมากๆเลยชื่นใจนะครับ
ขอบคุณสำหรับน้องฟิวกิติกรนะครับ
ครับวันนี้
มาจากพิษณุโลก
ครับเป็นหนุ่มพิษณุโลกครับนะฮะวันนี้ดีใจและเป็นเกียรติมากๆขอแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการที่จังหวัดขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยด้วยนะครับวันนี้
ขอบคุณสำหรับ
ที่ให้โอกาสฟิวกิติกรได้อยู่ในครอบครัวไหทองคำเรคคอร์ดด้วยนะครับวันนี้ก็
น้อง เร็วๆนี้จะมี
ครับ
ไหทองคำ
ครับ
สามชานะครับถ้าเป็นภาคกลางต้องยกให้เขาแล้วฟิวกิติกรไหทองคำนะครับอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณสำหรับน้องฟิวกิติกรมาเยือนขอนแก่นครั้งแรก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้เริ่มเข้มข้นขึ้นครับ เริ่ม